เป็นเครื่องมืออย่างหนึ่งนะที่จะช่วยวิเคราะห์ปัญหาได้ ว่าปัญหานั้นมันเกิดมาจากอะไร นะคะ ทีนี้เรามาดูว่าพอไอ้กรอบแนวคิดเนี่ยมันได้ แล้วเสร็จแล้วทำไมเราก็ต้องเอาข้อที่สองคืออะไร เอาทฤษฎีเข้ามาช่วย เห็นไหมคะทฤษฎีเข้ามาช่วยแล้วมันก็จะวิเคราะห์ได้ไหม ได้เนี่ยวิเคราะห์ออกมาตัดสินใจเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าถ้าผู้บริหารที่ดี จะมีกรอบแนวคิดทั้งสามตัวนี้นะคะทั้งสามอย่างนี้มาช่วย เพื่อที่ให้การตัดสินใจนั้นไม่ผิดพลาดนะคะอย่างที่อาจารย์บอกว่าผู้บริหารอย่าไปใช้แบบลองผิดลองถูกเลยแล้วผลเสียมันจะ มากกว่าผลดีในการทำงานตะกี้นั่นเองในช่วงบ่ายนะคะอันนี้เรามาดูทฤษฎีต่างๆที่มันเกี่ยวข้องกับการบริหารการศึกษา มีทั้ง5ทฤษฎีที่จริงมีมากกว่านี้แต่ว่าเราเอาที่มันเกี่ยวข้องกันอย่างใกล้ชิด ที่ห่างๆเราไม่เอานะคะ อย่าง เช่นทฤษฎีภาวะผู้นำ ผู้บริ